แม่ง ฮะ เออ
แล้วก็
มึงชนะกูยกไหนวะ ไอ้ ไม่มีชนะสักยก
ว่าไงดี
ครับก็เต็มที่แล้วครับ
แต่ต่อยกันสนุกมากเลย
ครับ
คู่ต่อสู้นี่เราก็อาวุธรู้สึกว่าตัวเองออกเยอะกว่าไหมหรือไง
เยอะกว่าครับยกห้าทั้งยกเลยครับ ใส่แข้งหน่อยไม่น่าเพครับ
พูด มาเลยเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ น้อยใจครับ
น้อยใจเนาะ ฝากแฟนๆติดตามหน่อยแล้วกันเราก็ต่อยดีไม่ได้น่าเกลียด
ก็ ขอโทษทุกกำลังใจนะครับก็เต็มที่แล้วครับ ก็ตามที่เห็นครับ
โอเคสู้ๆนะครับน้อง
ครับผม
ก็ นี่ครับภูมิใจไทยครับภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์ครับหรือว่าภูมิใจไทยสสประกรณ์นะครับแพ้คะแนนเพชรนำชัยออสตึกแดงครับ คู่นี้ก็ต่อยกันสูสีนะครับต่อยกันสูสีนะ ชิงดงชิงดำ มาถึงยก5ต้องบอกว่ามวยชิงดำเลยนะคู่นี้ ถ้าถามตามสายตานี่อาวุธก็สูสีกันครับอาวุธก็สูสีกันขออนุญาตไม่ออกทัศนะแล้วกันตรงนี้ นะก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube Sor phattanachai ด้วยนะครับถ้ามีอะไรจะถ่ายมาฝากเพื่อนๆแบบนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ